เวลาที่จะทำครีมซอสนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ไวน์ขาวเป็นส่วนประกอบในการทำซอสเนอะเพราะจะรู้สึกว่ารสชาติของไวน์อ่ะมันจะมีความเข้มข้นบางอย่างอยู่ มีหลายคนถามมาว่าถ้าเขาไม่มีไวน์หรือเขาไม่ดื่มไวน์เนี่ยเขาจะทำครีมซอสได้ยังไง วันนี้ก็เลยมีเมนูที่เป็นครีมซอสเพียวๆเลยค่ะ Shrimp Penne in Lemon Cream Sauce นะคะ ครีมซอสก็คือการใส่ครีมลงไปนะคะ จะใส่เนยลงไปด้วยเพื่อให้รสชาติมันนัวๆนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญอย่าใส่น้ำมะนาวลงไปทันทีที่ครีมเดือดนะคะ เพราะว่าถ้าครีมมันโดนความร้อนแล้วมันโดนกรดเข้าไปอ่ะ มันจะเกิดกระบวนการที่ทำให้มันเป็นก้อนๆนะคะ เหมือนจะเป็นการทำชีส เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังน้ำมะนาวเอามาใส่ตอนท้ายค่ะ ก็จะได้ครีมซอสที่มีรสชาติเปรี้ยวๆหอมๆตัดเลี่ยนได้ดีค่ะ